สวัสดีครับ ผมเด็กชายณรงค์ยกรณ์ ไชยรัตน์เลขที่ 5 ครับ วันนี้จะมาทำการทดลองการกำเนิดรุ้งนะครับผมสไตล์ณรงค์ยกรนะครับ มาครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับผม 1ครับ กระจกเงาของแม่ครับ 2ครับ กระมังล้างจานของแม่ครับ กระมังล้างจานนะครับ ต้องเติมน้ำให้เต็มนะครับผม 3นะครับ ขาดไปไม่ได้เลยครับ ไฟฉายข้างบ้านครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยครับ ขั้นตอนที่1นะครับ นำกระจกเงาครับ ใส่เข้าไปในน้ำนะครับผม ที่ผมใช้ไฟฉายนะครับ เพราะว่า บ้านผมไม่มีแดดนะครับ ฝนจะตก นำไฟฉายนะครับ ส่องให้กระทบกับกระจกเงานะครับ จึงเกิดมาเป็นรุ้งนั่นเองนะครับผม ในกล้องเห็นไหมครับ
เห็น
รุ้งมันเกิด ไม่ชัดนะครับผม จบการทดลองนะครับผม ต่อไปขอเชิญณรงค์ยกร B2 มาบรรยายเกี่ยวกับการกระจายแสงนะครับผม สวัสดีครับ ผมณรงค์ยกร B2 นะครับผม การกระจายแสงนะครับผม หมายถึงแสงขาวซึ่งประกอบไปด้วยแสงหลายความถี่ตกกระทบปริซึมแล้วทำให้เกิดการหักเหของแสง2ครั้งนะครับ ทำให้แสงสีต่างๆแยกออกจากกันอย่างเป็นระเบียบเรียงตามความยาวคลื่นและความถี่ที่เราเรียกกันว่าสเปกตรัมรุ้งกินน้ำนั่นเองนะครับผม ขอบคุณครับ